เรเียนท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เคารพกระผมนายกิติทัศแสงกิติปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคณิจอสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองในปีการศึกษา2 5 6 7นี้กระผมได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่6จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในปีที่ผ่านมาพบว่านักเรียนยังขาดทักษะการอ่านและการฟังซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถสื่อสารโดยการโต้ตอบและตอบคำถามจากครูผู้สอนได้กระผมจึงนำรูปแบบการสอนโดยใช้ปริศนาคําทายซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจและมีเป้าหมายในการอ่านและเป็นการ สร้างพื้นฐานการอ่านและการฟังอย่างมีเป้าหมายตลอดจนได้สร้างทักษะคติที่ดีต่อรายวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วยผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำปริศนาคำไทยมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการฟังพบว่านักเรียนชั้นประถม,มศึกษาปีที่6 มีทักษะการอ่านและการฟังดีขึ้นโดยประเมินจาก 1. การตอบคำถาม 2. การทำแบบทดสอบและ 3. การตอบแบบประเมินความพึงพอใจจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยนำปริศนาคำทายมาใช้พบว่านักเรียนร้อยละแปสสามารถสื่อสารและตอบคำถามได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมการเรียนการสอนนัเกเรียนมีความรู้สึกภูมิใจและดีใจเมื่อตอบคาถามได้ถูกสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณท่าน,นาคณะกรรมการทุกท่านที่ได้สละเวลาเพื่อมาประเมินผลการปฏิบัติงานวอลพีเอในครั้งนี้ขอขอบพระคุณครับ is me cry เออเออชาเออ참그오케이 we have to p r a c t i c e reading yeah reading first and then try to press try to press what is it okay yes we have to read together the first o n e i Birds, You know birds. Yeah. Small. Small. Yes. I am red. I am red. What, what color bread? Yes, and white. I am a bird. I am red and white. Color. I can find. can find. Yeah, I am a bird, but I can't fly. I can't fly. I am a bird. I am a small bird. But I can't swim. But I can't swim. What is it? I like I like fish. I like to eat fish. Can you tell me what is it? Try to tell me. Thai is okay, but if you can tell me in English, it's very perfect. More real. Not small, it's very, very good. I can't cry. I can't cry. Giraffe is a bird. It is a bird. มันเป็นนกชนิดหนึนกที่ไม่มีปีกนกกะไรไม่มีปีกบ้านกเป็ดอะนกเป็ดชิเกเนกเนกเนกกนยเนแยยเนี่ยเนฟราย <laughs> it's a bird, the a frog. <laughs> Yay! What? Yeah! What is I <laughs> have All. <laughs> lay. What is it? I have all red. Yeah. Lay. How many legs? All red. Yes. Down. Down detail. Okay? I love to eat grass. I love to eat grass. Grass. And corn. You know corn? You don't know corn. Okay? Corn. You know popcorn, right? Yeah. Popcorn you know? Yeah. Popcorn when you go to the cinema you buy, you buy some popcorn. Corn. Before, before you do you go to fry is corn. Yeah, what is it? Carpool. Corn is carrot. I have. Uh, I I love to eat grass. Grass is Grass is. Yeah. Yeah. I love to eat grass and corn. What is it? ขาวขาวอิ่มนี่ด้วยใช่ไหมแต่เดี๋ย I have a beautiful tail beautiful what does mean beautiful สวยย่ยสวย tail tail จ่อ it grass do do dog e a t grass Bạn kia kiếm không mày no Bán buffalo kéo cả kia luôn kéo thằng nào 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 Zebra, mm. okay, I I don't think so. I can learn very fast. Chupilla, Rio. Tell me in in English. Tell me in English. คุณไม่เคยแตะฉันเลยแต่ฉันไม่ได้แต่ฉันไม่ได้พีนไีไม่ I have many colors I have many colors whatever I have o n c mean I have many colors I have many colors ศาสนาใช่ไหมครับก็จะมีคำใบ้ให้เราเห็นนะ